สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมที่มองเตเวียดนามนะครับ แล้วก็เป็น แม่น้ำมองเตนะครับ ซึ่งเป็น แม่น้ำสายหนึ่งที่ ใกล้กับโรงแรมที่เรามาพัก สวยมาก นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านมองเตนะครับ เป็น เมืองขนาดเล็ก ใน มองเต แม่น้ำนี้ได้ยินว่ามีปลาเยอะมาก เขายอดดอย สวยมาก สวยมาก โอ้ ลม วิวทัศน์สวยมาก อยากจะพาพี่น้องชม มีชาวประมงอยู่นู่น โอเคครับ ตอนนี้เรามา ที่ มงเตง แม่น้ำนี้แม่น้ำทรงแดด
This river come from this way.
แม่น้ำ แม่น้ำนี้สวยมากเลย เหมาะสำหรับการเล่นน้ำมีคนพายเรือด้วย ธรรมชาติมาก นี่ก็จะเป็นตลาด รถที่กำลังมา ภูเขาสวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นตะวันตก ถ่ายบรรยากาศให้ดู โอเค แม่น้ำนี้เรียกว่าแม่น้ำทรงแดด ภูเขาสวยๆ โอ้ภูเขาสวยมาก มีคนดักปลาด้วย สะพานสั่นสะเทือนรถยนต์ มีบ้านอยู่บนยอดเขานู้น คลาสสิกมาก สวยงาม ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปนู่นนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศเที่ยวชมเวียดนาม ที่ จังหวัดมงเตง นี่สะพานแม่น้ำทรงแดด สวยมากเลยสวยมากโอ้ beautiful river สวยงามมาก
คลิปเนี่ยมันบันทึกได้ เท่าไหร่วะ
บันทึกได้ยาว
ไม่ยาว
ห้องไหนไม่ยาว ห้องผมยาว
ไม่เจอขนาดแล้ว
อ๋อเหรอ ก็มี โอเคดูนี่